ชวนคนรู้จัก ถ้าคนไม่รู้จักล่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณมีปัญหา เงินทองไม่มีชีวิตไม่มีพลังหมดแรงไม่อยากทำอะไรแล้ว ไม่รู้จะไปต่ออย่างไร วันนี้ที่นี่มีคำตอบนะคะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ชื่ออะไรน้องอะไรเนี่ยเป็นพยาบาลอยู่นะคะ ชีวิตแย่มากเลยก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนเจอครูสิตาค่ะ ชีวิตตอนนี้พลิกมากเมื่อเจอครูสิตาค่ะ มีความสุขในการทำงานมากขึ้น แล้วก็หาเงินได้ง่ายขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ทำรายได้เพิ่มกับครูค่ะ ซึ่งชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะมาก ปกติทำงานกว่าจะได้ห้าหมื่นค่ะทำควงโอเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย วันนี้มาเจอครูสิตาแล้วชีวิตเปลี่ยนค่ะ คุณอาจจะสงสัยว่าครูสิตาคืออะไร เล่าเหมือนเดิมค่ะ ผู้หญิงคนนี้ติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะมันคือเรื่องจริงของครูอะถูกป่ะครูคุณไม่ได้ไปหลอกใครคุณพูดเรื่องจริง คุณเล่าประวัติครูให้น่าสนใจค่ะ แต่ทุกคนค่ะ ถ้าคุณยังไม่มีแรงยังไม่มีพลังคุณไม่ต้องซีเรียสนะคะ คุณดูคลิปครูสิตาก่อน และครูสิตาค่ะ สามารถสามเดือนปลดหนี้สิบล้านห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดเจ็ดเดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านคุณงงใช่ไหมคะว่าทำได้ยังไง วันนี้ไม่ได้มาชวนทำอะไรเลยค่ะ อยากให้คุณไปดูคลิป เพราะคลิปนี้ดิฉันดูแล้วดิฉันเปลี่ยนและดิฉันมีพลังขึ้น ให้คุณไปดูค่ะ เอาไว้คุณสนใจค่อยว่ากันค่ะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตและอยากทำด้วยกัน ตอนนี้ไม่รีบอยากช่วยคนค่ะ จบ